กระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำ กระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำ ในความสนุกของการผจญภัยของชัยชนะของ และการ กระทำที่สร้างสรรค์คือที่ที่มนุษย์เราได้พบพานกับความสุขอันสูงสุด อังตวง เดอะแซงเออสุเปรส สุเปอร์ การการจะทำงานให้ดีที่สุดนั้นคุณต้องทำตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของตัวเองของตัวคุณเองอ่ะ คุณต้องเป็นโค้ชให้ตัวเองและให้กำลังใจตัวเองเพื่อให้เป็นที่หนึ่งในเกม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มๆของ ความรู้สึกของคุณไม่ว่าจะในแง่บวกหรือแง่ลบถูกกำหนดจากวิธีการที่คุณพูดกับตัวเองแบบ นาทีต่อนาทีตัวกำหนดความรู้สึกของคุณนั้นมัน ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแต่เป็นวิธีการที่คุณแปลความหมายของสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นกับคุณ มุมมองของคุณที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆคือตัวกำหนดว่ามัน จะให้กำลังใจคุณ หรือบั่นทอนจิตใจของคุณ และมันจะทำให้คุณมีเรี่ยวแรงมากขึ้นหรือทำให้เรี่ยวแรงของคุณถดถอยลง ถ้าอยากให้ตัวเองมีแรงกระตุ้นอยู่เสมอคุณต้องตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีเต็มร้อย คุณต้องตอบสนองในแง่บวกต่อคำพูดการกระทำและ ปฏิกิริยาตอบสนองของผู้คนและสถานการณ์รอบข้าง คุณต้องไม่ยอมให้อุปสรรคที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในชีวิต ประจำวันมีผลกระทบต่ออารมณ์และความรู้สึกของคุณ ความนับถือตัวเองคือศูนย์กลางของแรงบันดาลใจและความภาคเพียรของคุณ คุณควรคุยกับตัวเองในแง่ดีตลอดเวลาเพื่อกระตุ้นความนับถือตัวเองเป็นต้นว่าฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งคุณเริ่ม เชื่อในสิ่งที่คุณพูดและทำตัวเหมือนคนที่มีความสามารถสูงเพื่อสร้าง แรงบันดาลใจให้ตัวเองอยู่เสมอ และเพื่อเอาชนะความลังเลหรือความหวาดกลัวคุณควรบอกตัวเองเสมอว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ เวลาที่มีคนถามว่าคุณ เป็นอย่างไรบ้าง จงตอบพวกเขาว่ารู้สึกดีเยี่ยมมาก ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรจริงๆในตอนนั้น หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ ชีวิตคุณจงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องรักษาอารมณ์ให้แจ่มใสและมีชัยชนะอยู่เสมอ ว่าว่ากันว่าคุณไม่ไม่ไม่ควรเล่าปัญหาของคุณให้ผู้อื่นฟังเพราะผู้คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวที่ไม่สนใจปัญหาของคุณหรอก และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะแอบตีปีกที่คุณมีปัญหา จากการศึกษาครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้นักจิตวิทยาระบุว่า การมองโลกในแง่ดีคือ คุณสมบัติสำคัญที่สุดของที่คุณสามารถสร้าง ขึ้นเพื่อความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวและอาชีพการงานและความสุขดูเหมือนว่าคนมองโลกในแง่ดีจะมีพฤติกรรมพิเศษอยู่ สามอย่างซึ่งทั้งหมดล้วนเรียนรู้ได้จากการฝึกซ้อมและทบทวนพฤติกรรมข้อแรกคนที่มองโลกในแง่ดีจะมองหาสิ่ง จะมองหาแต่สิ่งดีๆในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะมองหาแต่สิ่งที่ดีหรือมีผลประโยชน์และไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาต้องหา เจอทุกทีพฤติกรรมที่สองคนที่มองโลกในแง่ดีมักจะแสวงหาบทเรียนที่มีค่าในทุกๆอุปสรรคหรือในความปราชัยพวกเขาเชื่อว่าอุปสรรคไม่ได้เกิดขึ้น เพื่อขัดขวางแต่เกิด เพื่อสั่งสอนพวกเขาเชื่อว่าทุกๆอุปสรรคหรือความปราปราชัยจะแฝงไว้ซึ่งบทเรียนอันมีค่าให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตและพวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะหามันให้พบพฤติกรรมที่สามคนที่มอง โลกในแง่ดีจะมองหาทางแก้ ให้กับทุกปัญหาแทนที่จะโทรหรือโวยวายเมื่อมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นพวกเขาจะตั้ง คำถามว่าทางแก้คืออะไรเวลานี้เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างขั้นต่อไปคืออะไร นอกจากนี้คนที่มองโลกในแง่ดีจนติดเป็นนิสัยจะคิดแต่พูด จะคิดและพูดถึงแต่เป้าหมายของตนเสมอพวกเขาคิดและพูดถึงอนาคตที่ พวกเขาต้องไปให้ถึงมากกว่าพูดถึงอดีตที่ที่พวกเขามา พวกเขามองไปข้างหน้ามากกว่ามองกลับหลังเสมอเวลาที่คุณมองเป้าหมายกับอุดมการณ์ของคุณและพูดกับ ตัวเองในแง่บวกเสมอคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมี สมาธิและมีเรี่ยวแรง มากขึ้นคุณจะรู้สึกว่ามีความมั่นใจและมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นอ่ะคุณจะได้พบกับอำนาจในการควบคุมและอำนาจส่วนตัวมากขึ้นด้วย คุณยิ่งรู้สึกในแง่ดีและมีแรงบันดาลใจมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็ยิ่งกระตือรือร้นที่จะเริ่มลงมือและแน่วแน่มากขึ้นในการเดินหน้าต่อไปเท่านั้นกินกบตัวนั้นซะควบคุมความคิดของคุณจงจำไว้ว่าคุณจะกลายเป็นคนแบบ ที่คุณคิดจงคิดและพูดในสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ รักษาความคิดให้อยู่ในแง่ดีไว้ด้วยการรับผิดชอบตัวเองการกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณอย่างเต็มร้อยอย่าวิพากษ์วิจารณ์หรือโทษผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า จะต้องก้าวหน้าไม่ใช่ แก้ตัวคิดและเดินไปข้างหน้าในสิ่งที่คุณสามารถทำเพื่อพัฒนาชีวิตของคุณและให้ และที่เหลือคือปล่อยวางมันซะ